พูดอะ129ล่ะ
หมู่17
จ้าหมู่17เจ้าก็สิย้านอยู่นั่นล่ะ ย้านวัคซีนย้านโรคนั่นแหม
ครับ
ก็ฉีดกันไว้ก็ดีอยู่บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าของมัน
อืม แล้วผมทำงานอย่างนี้ด้วยมันเจอคนเยอะฉีดไว้ก็ดี
แม่น ปูที่ผู้หนึ่ง
อืม
แล้วก็นี่เด้แม่ยายเน่าเนี่ยผู้หนึ่ง จักอาทิตย์2 อาทิตย์ แล้วเขาเจ้าหยุดเลยนะ
อืม ครับ
กลัวเพราะมีโรคประจำตัวไงลูก เว้าลาวก็ได้เดะล่ะเนาะลูกเนาะเออแม่นแม่ยังเว้าบ่เป็นอยู่
ครับ ครับ
เออ
ถ้าเราไม่มีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยเราฉีดไหมครับ
ฉีดคันบ่มีโรคนี่แม่มีโรคแม่เลยย้าน ได้ยินแต่เขาเจ้าว่ามีโรคมันแทรกไวนั่นเนาะ แทรกซ้อนไว แม่เลยย้านบ่เป็นหยังตัวบ่แม่นติ
ครับ
บ่ฉีดก็ได้
ครับ
เราก็รักษาเอาบ่ได้ไปไสเนาะ เราก็อยู่แต่บ้าน
ครับแล้วลูกหลานเนี่ยเคยมาบอกว่าจะลงทะเบียนให้อะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
เพราะว่าลูกก็มีตั้งแต่อีนางน้องมายเดะ ลูกเขาก็อยู่กรุงเทพพู้นหมด
ครับ ถ้ามันมีวัคซีนที่สำหรับผู้สูงอายุฉีดได้เนี่ยเราจะฉีดอยู่ใช่ไหมครับ
ฉีดถ้ามีฉีดได้ ย้านอย่างเดียวโรคเจ้าของมันมี
ก็คือเรากลัวโรคที่แทรกซ้อนมา
จ้ากลัวอีหลี ก็ปานนี้แล้วล่ะแต่ว่าหั้นย้าน <laughs>
ครับ
ไม่
ครับทำไมเราไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ
ไม่ลงทะเบียนเพราะว่าคุณยายมีโรคประจำตัวไง
อืม
คุณยายมีโรคประจำตัว คือ
มีโรคอะไรบ้างครับ
มีโรคมีความดันสูงนิดหน่อย แล้วก็หัวใจ นี่แหละ แล้วก็ชอบวิงเวียนเรื่อยๆเวลาเหนื่อยอากาศร้อนๆจะชอบหน้ามืดบ่อย
ครับ แล้วอสมตอนที่เขามาลงพื้นที่เขาว่ายังไงบ้างครับ
ๆเขาก็แนะนำคุณยายแบบนี้แหละ
อืม ครับแล้ว
ถ้ามีโรคประจำตัวเขาก็ไม่ให้ฉีด
ครับถ้าเผื่อมีวัคซีนที่ฉีดได้นี่ยายจะฉีดไหมครับ
โอ้ยไม่ฉีดหรอกเอง
อืม ทำไมทำไมไม่ฉีด
คุณยายกลัว
กลัว
เห็นเขาพูดกัน ถ้าไปฉีดนี่มันจะแพ้ยาน่ะ
อืม
ก็แบบคือตายไปเลยน่ะแบบกำลังก็ไม่พอตัวยามันแรงไง
อืม
เออตัวยามันแรงเขาว่า
ก็เลยกลัวไม่กล้าฉีด
ก็เลยกลัวไม่กล้าฉีด
อืม
แล้วคุณยายก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนคุณยายก็อยู่แต่บ้าน
ครับ
จะออกก็ออกตลาดแค่นั้นขายของแล้วก็กลับบ้าน